เครื่องบินของเรามีไว้ เพื่อใช้ในการ แสดงในงานวันเด็กเท่านั้นหรือเปล่า ที่ท่านแสดงความเห็นน่ะ ก็ มีส่วนถูกต้อง การตัดสินใจที่ดีนั้น บางครั้งไม่ได้วัดกันด้วยความรวดเร็ว
เลย เฮ้ย บินหน้าน่านฟ้าไทยวะ เฮ้ยเครื่องบินเสีย
ข้างไหนไหมฮะ
โดนโดนฝั่งนี้ทั้งแถบเลย
ฝั่งนี้ทั้งแถบ
เมื่อวานนี้ ก่อนเที่ยงเล็กน้อย ได้มีเครื่องบิน เครื่องบินรบของ เมียนมาได้ ล่วงล้ำเข้ามาในดินแดนไทย แล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ได้มีประชาชนต่างๆและรวมถึงแฟนคลับของกองทัพอากาศเอง ก็ได้ แสดงทัศนะความคิดความเห็น แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ ไป ตาม ทัศนะของแต่ละคน ซึ่ง ผมก็ได้มี โอกาสได้อ่าน และได้รับฟัง ส่วนใหญ่ก็จะกล่าวถึงว่าระบบการป้องกันทางอากาศของกองทัพอากาศนั้น ดีไหม หรือ เครื่องบินของเรามีไว้ เพื่อใช้ในการ แสดงในงานวันเด็กเท่านั้นหรือเปล่า หรือแม้กระทั่งพูดว่า ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศนั้น มีวิจารณญาณในการตัดสินตกลงใจ ทำนู่นทำนี่ ดีไหม ช้าไหมช้าเกินไปหรือเปล่า ผมก็อยากจะขอบอกว่าที่ท่านแสดงความเห็นน่ะ ก็ มีส่วนถูกต้อง แต่อยากจะบอกว่า ระบบป้องกันทางอากาศของเรานั้น ดีมาก ไม่ได้อ่อนด้อยอย่างที่บางคน แสดงความสงสัยหรือให้ทัศนะ เครื่องบินของเราก็เป็นเครื่องบินที่ดี นักบินของเราเป็นนักบินที่ดีแล้วก็มีความรู้ความสามารถประสบการณ์ที่ดี และรวมถึงข้อสุดท้ายก็คือ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศนะ ก็มีการตัดสินใจที่ดี การตัดสินใจที่ดีนั้น บางครั้งไม่ได้วัดกันด้วยความรวดเร็ว หากแต่วัดกันด้วยความสุขุม รอบคอบ มีหลัก มีเหตุ มีผล คำนึงถึงสถานการณ์เล็กสถานการณ์ใหญ่ และที่สำคัญเป็นการตัดสินใจที่พอเหมาะพอควรเหมาะสมกับสถานการณ์ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเรียนให้ผู้ที่สนใจแฟนคลับต่างๆของกองทัพอากาศ และพี่น้องประชาชนทั่วไปได้รับทราบ แต่เอาเถอะครับ ผมจะบอกตามตรงว่า ผมก็เหมือนกับทุกท่านนั่นแหละ ผมก็เดือดเหมือนกัน บางทีอาจจะเดือดกว่าพี่น้องประชาชนอีกด้วย สิ่งที่เราดำเนินการไปแล้ว ก็คือเราได้ติดต่อประสานกับผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศพม่าเมียนมา ก็ขอให้กำกับดูแลให้การปฏิบัติการอะไรก็แล้วแต่ในเขตแดนของท่านเนี่ย ขอให้อยู่แต่ในขอบเขตในบ้านของท่าน อย่าได้ล่วงล้ำเข้ามา ซึ่งผมก็ได้รับทราบถึงคำขอโทษ และเหตุผล จริงเท็จต่างๆเนี่ยขอให้ว่ากันไปก่อน เขาให้เหตุผลว่าเมื่อวานช่วงนั้นน่ะสภาพอากาศมันไม่ค่อยดีจริงๆ การเกิดขึ้นครั้งเดียวครั้งแรกที่ผ่านๆมาเขาก็ระมัดระวัง แต่ว่าด้วยสภาพอากาศประกอบกับภูมิประเทศ ซึ่งหากจะมองอยู่บนคนที่อยู่บนท้องฟ้าเนี่ยบางทีก็แทบจะเรียกได้ว่าไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าขณะนี้ได้ผ่านล้ำหรือตัดผ่านเข้ามาในในบ้านของคนอื่น ด้วยระบบป้องกันทางอากาศของเราเนี่ยซึ่งในที่นี้ก็คือเรดาร์เนี่ยเราเราจับความเคลื่อนไหวของเขาได้ และรวมถึงเรามีเรามีสายข่าวที่ดี บางครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะล่วงรู้ได้ว่าเขาจะปฏิบัติการในพื้นที่ไหน เพราะเขตแดนระหว่างเมียนมากับไทยเนี่ยไม่ไม่ได้สั้นๆเป็นเขตแดนที่ยาว บางครั้งเขาก็ทำด้านนู้น บางครั้งก็ตรงตรงนี้อะไรต่างๆ แต่ด้วยด้วยการข่าวของเราที่ดีบางทีเราก็รู้ล่วงหน้า แต่ไม่ว่าเราจะรู้เรื่องหน้า หรือเราจะรู้เฉพาะหน้าจากเรดาร์ ถ้าเรารู้เรื่องหน้าเราก็จะส่งเครื่องบินขึ้นไป เพื่อที่จะไปบินในภารกิจที่เรียกว่า Combat Air Patrol หรือการบินลาดตระเวนรบรักษาเขต เพื่อแสดงท่าทีว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเรา แต่ถ้าหากว่าเราจับได้ เราก็เช่นเดียวกัน เราก็จะส่งเครื่องบินขึ้นไป ออกไปในภารกิจเดียวกัน ก็คือลาดการบินลาดตระเวนรบรักษาเขต ประกอบกับ Air Air Interception ก็คือการบินสกัดกั้นนะครับ แต่เช่นเดียวกันฉันใดฉันนั้น ขอให้พี่น้องประชาชนให้ความเชื่อมั่นในกองทัพอากาศเหมือนอย่างที่ท่านเคยเชื่อมั่นมาตลอด แล้วก็โปรดไว้วางใจเรานะครับ ไว้วางใจเรา ผมก็เหมือนทุกท่านนั่นแหละ ที่ ที่ <coughs> รักชาติ